ปลาโหลด ปลาโหลด แพรวาไปเอาปลาโหลดมาครับผม ปลาโหลด ผู้ใดอยากได้ปลาโหลดก็สามารถสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ปลาโหลด ภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นปลาโหลดคือกันเนาะ กิโลละ โอ้ย ตาหน่อยลืมว่ากิโลละจักบาท ปลาโหลด ตัวพอดีกิน ทอดกินกับส้มตำ กับตำถั่วนี่ ว้าย สุดยอดพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งได้ครับผม ปลาส้ม ส้มปลาตะเพียน ส้มปลาจีน ปลาร้าสับ เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว ไส้กรอก แหนม ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อพี่น้อง ซอยอุดหนุนแพรวาได้ครับผม บรรยากาศหนาวคักหนาวแน่ ลมวอยๆ หลังคามีแต่ขี้ฝุ่น อ้าว เด็กๆ น้องพิมพ์ น้องมายไปโรงเรียนแล้ว สวัสดีจ้า โอ้โห ไปโรงเรียนแล้วเหรอ วันนี้วันอะไรคะ
วันพุธ
วันนี้วันอะไรคะ แต่งตัวไปโรงเรียนอย่างนี้เหรอ
ใส่ชุดพละ
อ๋อ ใส่ชุดพละ วันนี้เรียนตากแดดอีกหรือเปล่า เรียนกลางสนามหรือเปล่า ฮะ โอ้โห หน้าหนาวขี้มูกกืดนะ นี่ สองคนไปโรงเรียน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ <laughs> ได้เงินไปโรงเรียนกี่บาทคะ ไม่ได้ ได้ 20 บาท 40 บาท อันนี้อยู่ ม.อะไรล่ะคะ
ป.6
ป.6 ค่ะ โอ้ มีอะไรให้ดู ป๊าด ซื้ออ่างใหม่พร้อม คือบ่เอาบัวมาใส่พี่ เอ้ย อันนั้น เอาบัวมาใส่นำ โอ้ ลงทุนซื้ออ่างให้ใหม่เลย กินข้าวกับหยังล่ะยาย โอ้ นั่งผิงไฟกัน จี่หนังพร้อม ป๊าด เอ้ย แนวแซ่บตัวนี้ ตัวน่ะ จี่หนังกันผู้เฒ่า
ยำบ่ได้ก็เลียๆ เอา
จี่หนังเขา อีหยังเกาะ กินหอยเขายัง กินหนังเขาเมิด นี่ไง กินเลย กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง นั่งหลบมุมผิงแดด เอ้ย ผิงไฟ มันหนาว แค่ตาหน่อยก็ยังหนาว นี่แหละผู้เฒ่า เขาเจ้าก็เอาหนังมาจี่ หน้าหนาวๆ บ้านเฮานี่ จี่หนัง จี่หนังเป๊กเหล้าเว้า ตื่นแต่เช้าๆ เป๊กเหล้าไปนำเนี่ยเว้ย สุดยอดเลยอะ เหล้าขาว แต่ว่ากินเหล้าหน้าหนาวบ่ดีเด้ มันอันตราย
เด็กน้อยมันว่าสิกินมันบ่กินจ้อย
ฮะ ยังเกาะ
เด็กน้อยมันว่าสิกินมันบ่กินจ้อย
คือจี่งามเด้อ เบิ่งเพิ่นจี่หนังพี่น้อง ทุบออกได้ดี หนังเค็มนะครับ หนังเค็ม
เอาเขา
ครับ จี่อยู่นี่นะ ปูจี่อยู่นี่ อ๋อ จี่แล้วเพิ่นกะทุบอยู่หั่น ไฟกะกล้าเลย มันไฟสิดับแล้วพี่น้อง ไฟกล้าอยู่ น่ะ อุ่นดี
ยามหนาวผิงไฟ
กินกับข้าว อมไว้ เขา อมไว้บ่ มีแข้วยำบ่ล่ะ เรื่องอะไร ข้าว เจ้าหั่นกินกับจี่หนังแซ่บ คือบ่หยับมาใกล้ๆ ไฟ มันควันบ่ เออ แค้นอีหลีตัวละ คือแค้นมาแม่
มันบ่นัว
มันเค็มโพดเนาะ มันเค็มโพดปะ เขาเจ้าใส่ โอ้ย ตอนใหญ่โพด บีตอนน้อยๆ เนี่ยแม่ อ๋อ ยกเข้ามึงกันนะ ข่อยแค้นเขาเลยนะ เนาะ ข้าวเหนียว
เออ หน่อย
ก็แล้วกินข้าวอะ เห็นเฒ่าแม่กินก็อยากกินนำ แซ่บบ่ล่ะพี่น้อง นั่งถึงใกล้กินหนังกิน ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะ คือปลารสบ่
นี่หยังวะ
ปลารส เค็มโพดนำ
บ่นัว
บ่นัว มันเค็มโพด เจ้านี่บ่แซ่บ เข้มเข้ม ปาดแขนเลย อ่ะ ผู้เฒ่านั่งผิงไฟ จี่ข้าวกินกับหนังครับผม นี่แหละบรรยากาศ นั่งหลบมุมหลบลม แค่ว่าไปตลาดกลับมา ได้ผัก ได้ผัก ได้อิหยังเนี่ย อู้ ได้ปลา ได้ปลานิล ได้ปลานิลมานึ่งพี่น้อง นึ่งตำแจ่วดีๆ นึ่งใส่กับผัก ผักขมเพิ่น ผักขม อ่ะ โอเคพี่น้อง ไปก่อนครับผม มันหลบหนาว ทำอะไรกัน ฮะ
มันเรียนบ่ได้ลูก
มันเลื่อนไม่ได้ มันเลื่อนไม่ได้ มันไม่ใช่สัมผัส ดู ABC เหรอ กะ พอมากะมาเบิ่งทีวีก่อน มื้อละเคิ่งชั่วโมง ลางมื้อก็บ่ถึงพี่น้อง
ต้องให้เบิ่งซุมื้อ ABC
กอไก่เด้
กอไก่ กอไก่เบิ่งไปแล้วมื้อนึง
นับเลข นับหยัง กะตามทักษะเพิ่นนั่นล่ะ ป้อนข้าวยังอะเมื่อกี้
ป้อนข้าวจี่บ่กิน
<laughs> ป้อนข้าวจี่ครับ ว่าไง มึงกระจกนะ A B C D E F G K L
พ่อท่องมั่ว
เอาเต้นเต้น เออ
โอ้ ลูกข่อยเต้นได้ ABC
เพิ่นกะสิมีความจำเองพี่น้อง ถ้าเฮาให้เบิ่งจะ อันนี้ เบิ่งกอไก่กอนั่น
A apple นะ B boy C
เพิ่นก็สิเบิ่งประมาณนี้ กะเป็นการรีแลกซ์พร้อม
E
อ่ะ ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แค่ว่ามาจากตลาด
จ้า
ไปเอาปลา ไปเอาปลาโลดมาขาย พี่น้องสนใจก็สามารถสั่งได้ สวัสดีครับ มันหนาวหนาวจักหน่อย จังสิออกเมือเฮือน
แม่น
ครับผม